อืม อุ้ย
สวัสดีครับเบิร์ดโบพาเที่ยววันนี้ก็จะพามากินอันนี้นะ
เละเลย ชิมเลย
เนี่ย เผาก่อน มันจะเป็นเม็ดใช่ป่ะต้นมันใช่ไหม
อืม
มันกาฝักเปล่า อืม
อะไรนะ
เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเลย
แพงนะกิโลเป็นพัน อืม
มันคืออะไรวะ
อืม ต้นมัน
นี่นะครับเพื่อนๆใครเคยกินบ้าง ไหน
ต้น มันจะออกลูกสีแดงๆอ่ะนู่นนู่นนู่นลูกมันยังอยู่เลย
ขนุน เนี่ย อ๋อมันคือต้นอะไรวะ เนี่ย เราก็ไม่เคยกิน นี่นะครับเพื่อนๆ กินได้นะอร่อย มันออกมันเหมือนถั่ว นะ เหมือนถั่วนะ อืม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  อืม
ไม่
อืม
อร่อยอยู่ป่ะ เยอะเลยเนี่ย
ไหนนะที่มันดิบๆอ่ะ ผมดูป่ะ นี่ครับเพื่อนๆให้เป็นแบบนี้นะที่ดิบๆอ่ะ ไอ้คือเห็นป่ะ เวลาเผาเสร็จมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย เผาเสร็จมันจะเป็นแบบนี้ นี่ดิบๆเยอะมากเลย
นี่มะพร้าว